สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เมย์ ปทิดาโพสต์รูปครอบครัวพร้อมหน้าวันเกิดบุตรสาวเรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักอีกหนึ่งครอบครัวที่มีบทบาทในวงการบันเทิงหลากหลายมากๆไม่ว่าจะเป็นผู้จัดละครพิธีกรนักข่าวรายการดังซึ่งทั้งคู่นั้นก็ได้มีบุตรสาวตัวน้อยน่ารักและต้องบอกเลยว่ายิ่งโตยิ่งน่ารักสำหรับน้องมายูบุตรสาวของหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยและภรรยาเมย์ ปทิดากำเนิดพลอยที่ฉายแววความสวยเหมือนกับคุณแม่และความเก่งแบบคุณพ่อมาแบบเป๊ะๆแต่ทว่าก็เคยเกิดเรื่องราวดราม่าว่าทางด้านหนุ่มกรรชัยและภรรยาเมย์ ปทิดานั้นไม่ค่อยลงรูปด้วยกันจะมีเพียงแต่ต่างคนต่างลงรูปของบุตรสาวน้องมายูเท่านั้นจนทำเอาคนภายในคาดเดากันไปต่างๆนานาว่ารักไม่ลงเอยบ้างซึ่งภายหลังทางด้านหนุ่มกรรชัยก็ได้ออกมาชี้แจงว่ายังรักกันดีเพียงแต่ไม่ค่อยได้ลงรูปคู่กันเท่านั้นล่าสุดเป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องมายูซึ่งทางด้านเมย์ ปทิดาก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาสามีและบุตรสาวพร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า Happy Mayu seventh Birthday มายูเจ็ดขวบซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นภาพที่หลายๆคนรอคอยและอาจได้เห็นกันปีละครั้งเท่านั้นครับอย่างไรก็ตามงานนี้ก็มีบรรดาพี่ป้าน้าอาและเพื่อนๆในวงการของพ่อหนุ่มแม่เมย์และแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ร่วม Happy Birthday น้องมายูกันอย่างคับคั่งทางเราก็ขอ Happy Birthday น้องมายูด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Very News Online ขอบคุณครับ